สวัสดีทุกคนขณะนี้ท่านคือผมไอฟ้านะครับ คลิปนี้แล้วก็มาอยู่ในเกม Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับกับในซีรีส์ที่มีชื่อว่า Happy Survival ซีซั่นที่ 5 นะครับผมนะครับใน part ที่ 4 ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาทำการตี Wither กันด้วยนะ แล้วจริงๆแล้วในคลิปนี้ผมกะแต่ว่าจะมีการตัดหลายคอนเทนต์หลายเป้าหมายนะรวมๆกันไหมเพราะว่าจากครั้งก่อนๆมาก็คือผมได้ตัดแค่เป้าหมายเดียวทับเป้าหมายนั้นในวันเดียว แล้วผมรู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไปนะ ก็เลยการตัดแบ่งๆทยอยตัดมารวมๆกันให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะ ซึ่งณตรงนี้นะก็เป็นสถานที่ที่เราคาดการณ์นะว่าจะเป็นลานใช้ในการตี Wither กัน ซึ่งตอนนี้มันมีของเต็มตัวเลยว่ะโยนไอ้พวกนี้ทิ้งไปด้วย stone เต็มไปหมดเลย โยนข้ามไป โอเคซึ่งตอนนี้ผมก็ได้มีของเตรียมมาไว้ก็คือมียาตรงนี้นะ แล้วก็มี soul sand แล้วก็มีหัว Wither ที่ได้มาจากเมื่อ part ที่แล้วนั่นเอง แล้วเราจะวางกันตรงไหน
วางตรงไหนอะ ตรงกลางนี่เหรอ
ตรงกลางนี่เหรอ หนีไปนู่นน่ะนะ
ใช่หนีลง hallway นั่นเลย
โอเคนั้นวางกันนะ
กูควร
นิจิ
อยู่ไหมนิจิอยู่ไหม
อยู่
เตรียม
เตรียมตัวออกรูนั้น โอเคนะ
กูควรอยู่ไกล
เพื่อเป็นการเปิดที่ดีเราต้องกินอาหารก่อนไป
เพื่อเป็นการเปิดที่ดีต้องเปิดมหาฤกษ์
ไม่เอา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 คลิป
ลิขสิทธิ์
คลิปเหลืองคลิปแดง
ที่ดีเราจะต้อง
ไปที่ผ่านแล้วกู รู้สึกมาแหลก
มันแหลกที่ปิงแหลกที่ปิง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอา อ้อม มีคนแน่นิ่งไปแล้วอะ
มันแป๊บหนึ่ง
แม่แหลกจริงแหละสภาพ
แหลกจริงโอ้โหขีดเดียว
โอเคน่าจะปกติละเอาแล้ว แล้วเหรอ มาแล้วเอาเร็ว
F
เร็วกว่าที่แหลกจะ
โอเคใครมันขุดตรงบางอะไรอยู่ข้างบนหัวเนี่ยก้อนลงมาเร็วก้อน
กันมันบินขึ้นเดี๋ยวคุณตำรวจแตกอ่ะ
อ่ะโอเค 3 2 1
ไป ตอนนี้มืดมากเลย
ไปไหนอะ
นี่เขาไปแทงให้ นี่ไง มาดิมาดิมาดิ
ปลายากันยังอ่ะ
ยังเลยยังเลย
โอ๊ยอะไรพวกนั้นอ่ะ
อะไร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  เดี๋ยวให้ขวาได้ให้ยาขวาก็ได้อะ
มันเลือกสเปซไอโลมาก่อน
เริ่มลงขึ้นแล้วมันตอนนี้มันบินต่ำแล้วได้เลยบินรัวได้เลย
เออ โอเค
โอ้ไอ้
ตี
เรียบร้อย
ดีกว่าพวก
เลย spectral arrow ของเราเองแหละ
ไอ้
แล้วหลังจากนี้เราก็จะได้มี beacon ใช้กันแล้ว โอเคครับแล้วตอนนี้พวกเรา4คนนะก็จะมีแผนว่าจะไปปัด trail ruin กันนั่นเองซึ่งเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นโบราณสถานใหม่ของ Minecraft นะที่สามารถปัดเอา pottery หรือพวกชิ้นส่วนที่ทำพวกหม้อไหเนี่ยจากในนั้นได้แล้วซึ่งบางทีเนี่ยในนั้นก็จะมีแผ่นเพลงใหม่ด้วยนะซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไปลุยมาแล้วแหละแต่ครั้งนี้ผมจะพานะน้องบางปอนนะกับไอเคนะ เอาไงนะเราจะพา2คนนี้ไปฝึกความอดทนกันนั่นเองนะครับ
เนี่ยเราไอ้ดูนี่ ดูแอนิเมชันในการปัดของตัวนี้นะ มันแอนิเมชันมันทุเรศมากอ่ะมือไม่ขยับเลยอ่ะ
อ่าฮะ มันเขาเรียกว่านี่ไงเราบอกอันนิ้วค่อยกระดิกกระดิกกระดิกไอตัวแปลงปัดไปมา
อะไรวะเสียงอะไรวะ
คือมือไม่ต้องขยับอ่ะนิ้วกระดิกกระดิกไป
มัน ให้ลมณ์คล้ายๆแบบเราถือไม้ขนไก่ไว้เฉยๆเว้ยแล้วอยู่ๆไม้ขนไก่แม่งก็แกว่งไปแกว่งมาด้วยตัวเองอ่ะ
คนกลางไงพี่
อยู่ดีๆหมู่บ้านเราก็มีแม่บ้านนะคอยกวาดท่าเรือให้ด้วย ป่ะเราจะเริ่มเดินทางไปตามแม่น้ำสายนี้กันซึ่งตอนนี้จอหนึ่งของผมผมจะเปิดเป็นหน้าจอแผนที่ไว้อยู่นะแผนที่โลกที่มีเรียกว่า Live Map นะ เป็น plugin ของเซิร์ฟเวอร์นั่นเองที่สามารถดู map ของตัวโลก Minecraft ที่เล่นอยู่ได้ผ่านบนเว็บเบราว์เซอร์ ใครปา trident
ใครปลาอะไรเล่น
ถ้าผมมอง Enderman เนี่ยมันจะมาไหม
มันไม่กล้ามาหรอกเอ้ยใครปาใส่เรือเดี๋ยวเรือก็แตก
กูว่าใช่ละมันน่าจะมีคนวางยาเลยพวกเรา
เรียบร้อยมีคนวางยาเอ้ยข้างล่างมันเอ้ย
นั่นไงนั่นไง
ไม่โดนดิ
ไอ้ข้างล่างมันมี lapis ด้วย
เฮ้ยนั่นกูรู้แล้วไอ้เหี้ย
เอ้ ย
ไอ้กูมั่นใจ skill God Diver ของมึงไอ้เหี้ย อย่าให้กูจอดเรือลงยิงธนูใส่พวกมึงนะ
รอดูเรือลำนั้นนะ
เอาละเอาละไป
เฮ้ยนี่มัน ตืดตืดตืด
ลุงยิงเขาไม่โดนหรอกเขาซิ่งกันเร็ว
อ้าวแซง โอ้ยเหี้ยสเตรย์วันหนึ่งกูฆ่าหน่อยกูฆ่าก่อน
สเตรย์
ถ้าอยู่ในที่มืด
เรือใครเขา ช่างเหอะ
ไม่รู้น่าจะของปอนมั้งน่าของปอน
เฮ้ยแล้วนี่บ้านใครอ่ะอ๋อหมู่บ้านวิลเลเจอร์
ผมว่า NPC ว่า NPC เอามารอบแล้วไม่ได้ผ่านทางนี้อ๋อใช่ไม่ได้ผ่านเลย
ผ่านคือนี่ถึงมาเจอ
ก็คือ
trail ruin นั่นแหละ
ทั้งคู่อ่ะ
เตรียมตัวเข้าชิด จากฝั่งหนึ่งจำไม่ได้ละฝั่งไหน เราจะอยู่ในเรือกันก่อนแล้วรอจนเช้าเราค่อยขึ้นไหมหรือว่าจะฝ่าบอลมาเลย
ฝ่าไปเลย
ป่าดงไปเลย
พอ
ดูแสงสว่างตอนนี้แล้วแสงมันสลัวสลัวมากเลย ใส่ shader แล้วเนี่ย
เอาละไอ้เหี้ย
ถ้าเราเอาเรือไปด้วยเราก็จะแบบ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ลงทางไหนก็ได้ ปัดเลยเหรอ
ไอ้บล็อกเนี้ยบล็อกเนี้ยคือบล็อก gravel ที่มันมีสมบัติซ่อนอยู่ข้างในพวกโบราณวัตถุแต่โบราณวัตถุที่ว่านี้มันคือ clay block อันนี้โอเคอันนี้คือสิ่งที่ส่วนใหญ่แล้วพวกเราที่จะมาปัดกันเขาจะไม่ปัด
อ้าวเหรอ
ลุงดู texture ดิลุง
แค่นี้เองเหรอพี่
มันมีให้ปัดลงไปเรื่อยๆได้ต่อมันอยู่ใต้ดินซึ่งเนี่ยไอ้ตรงนี้คือ gravel ธรรมดาแล้วนะให้เราขุดลงไป
Speed Life Fastest แล้วกันเอา fast ก็พอแล้วมั้ง
โอ้เดี๋ยว ที่ขุดเร็วเกิน ต้องค่อยสะกิดเลยนะลุงเดี๋ยวจะให้ลุงดู
เปลี่ยนดิ
texture ความแตกต่างกันระหว่างบล็อกที่มันมีวรวัตถุกับบล็อกธรรมดา
นี่
อ๋อเห็นละ
เออน่ะไอ้นั่นอ่ะปัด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 
อัน อ่ะปัดเลยปัดเลยปัดเลย
ลุงใครก็ได้ปัดใครได้ปัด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 อ่ะ
นี่ไง
อันเนี้ยได้ emerald ให้ปัดค้างจนสุดไอ้นี่คือสิ่งที่เราส่วนใหญ่จะเก็บกันเพราะมันคือของที่ไว้
เส้นเนี้ยมันจะมีเป็น emerald
trade กับ villager ได้ ไม่ต้องมาช่วยปัด รับแค่4คนพอมันหมดปุ๊บเราก็ค่อยๆขุดไปเราก็ค่อยลงไป อันนี้ปัดนี้มันคืออะไรแต่ถ้าเป็นขยะอย่าเพิ่งขุดนะเดี๋ยวจะให้สาธิตได้ดู อ่ะขยะปล่อยไปปล่อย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 
โอ้ ขุดเลย
เนี่ยคือถ้าหากว่าอันนี้จะบอกว่าไอ้แปรงปัดเนี่ยมันจะหัก
โห
durability ถ้าหากว่าเราปัดจนสำเร็จแต่ถ้าปัดโผล่มาหน่อยนึงเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันคือขยะเราหยุดปัดก็ได้ถ้าหากว่าบล็อกเราเผลอขุดไปนะมันจะเป็นยังไงรู้ไหมเอาไอ้ตัว shovel เนี่ยขุดเข้าไปมันจะเป็นเสียงดังเพ้งแล้วมันก็จะไม่ drop อะไรเลยทั้งสิ้นแบบนี้
อ่ะ
อืมฮึ
ก็คือสูญสลายหายไปเลยทันที
ไม่ใช่แค่ขุดนะถ้ามันร่วงด้วย
ใช่เดี๋ยวรอดูพวกบล็อกที่มัน drop ของไม่ค่อยดีอ่ะเดี๋ยวทดลองให้ดู
นี่เลยแต่ว่านี่คืออะไรเช็คก่อนกระจกโอเค
เดี๋ยวทันทีได้ดูถ้าขุดบล็อกด้านใต้ออกนะลุง มันจะหล่นและมันจะเสีย
ปัก
ไปเลย
ดังนั้นเวลาขุดเราก็ต้องระวังด้วยว่าข้างบนมีบล็อกที่มันสามารถปัดได้หรือเปล่า
ต้องระวังอย่างมาก
ใจเย็นแหละเออ
มันต้องใจเย็นงานนี้บอกกันเลยว่าใจร้อนไม่ได้แต่ถ้าเจอแร่ก็ขุดได้เลย
Lapis ว่ะเจอ lapis ว่ะ
มีอย่างอื่นนอกจาก gravel ไหมพี่
ที่นี่จะมีแค่ gravel
โอ้ย
แต่ถ้าไปพวกตามพีระมิดก็จะมีอีกที่หนึ่งก็คือมันเป็นห้องในพีระมิดข้างในนั้นจะเป็นทราย
พีระมิดจะเป็นทราย
แป๊บหนึ่งนะเราขอ
แล้วก็ใน Ocean Ruin ด้วย Ocean Ruin ก็จะมีเป็นให้ปัดเหมือนกัน
มันลงมาสุดยังอ่ะขุดได้ต่อขุดได้ต่อขุดได้ต่อ
ขุดต่อได้อีกอยู่
อ๋อนี่ไง
ขุดระวังระวังเนี่ยนะ
ไม่เป็นไรมือเปล่าขุดช้าอยู่
มันสร้างของอะไรวะ
เอ้า
อุ้ยเหี้ย
เอา
ไม่ได้นัดกัน
ไปเรียบร้อย
นี่ตรงนี้ตรงนี้กันหนึ่งตรงนี้กันหนึ่งอะไรเอ่ย
ต่อเรา เพิ่งต่อเราเองแท้ๆ
สีเหลือง
สีเหลือง yellow
Yellow
เอ้ยนี่ไงลุงตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้ข้างหลังลุงมีให้ปัดตรงนี้ปัดดู pottery shard
อันนี้คือ pottery
ปัดเรื่อยๆเลย
มันคืออันที่เอาไว้ใช้ craft ไหที่บ้านน่ะลุง
ปัดเรื่อยๆเลยปัดเรื่อย
แล้วไหมันทำอะไรได้เอาเลย
ๆนี่ไง ลายรูปเผา
ลายรูปหมาป่าไอ้ที่ลุงบอกลุงชอบอะที่ลุงบอกมันน่ารักดีอะ
นี่ไง
น่ารักดี
เทลรูนี่ใหญ่อยู่นะบอกไว้ก่อนเอ้ยตรงนี้ไงตรงนี้มีอันนึงเดี๋ยวดูก่อนว่ามันคืออะไร
อันนี้อะไรอะออมมันคืออะไรอะ
ฮะ เฮ้ยเฮ้ย smithing template smithing template แปะ
เฮ้ย
เฮ้ย creeper
เฮ้ยอะไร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 
Razor armor trim โอเค
โอ้โห
โอเคไม่ใช่
นี่ไอได้นี่มาว่ะ
ฮะ
เนี่ย จากไอ้บล็อกเมื่อกี้บล็อกตรงนั้นนะ
นี่เช่นนี่ได้ wayfinder
ที่
เนี่ยอย่างเช่นไอเนี้ยถ้าได้เทียนอะถ้าได้เทียนเราก็จะไม่ค่อยเก็บไว้เหมือนกันเราจะขุดทิ้งเพราะว่าเทียนมันครับเมื่อไหร่ก็ได้
เตียน
มีของดียังไงพี่
ของดีอย่างเช่นพวก
Smithing template
Emerald Smithing Template หรือ Pottery Shard เท่านั้น
อันนี้อะไรเอ่ยกระจกไม่เอาเว้ย
มันเอาไปทำอะไรไอ้ไหเนี่ยแค่ประกอบกันเฉยๆเหรอ
ใช่มัน
ก็ประกอบแล้วตกแต่งไง
แต่ว่ามันเป็นของที่ว่าเราจะได้จากการปัดพวกนี้เท่านั้นเนี่ยเฮ้ยได้ Smithing Template
คุ้มใช่ไหม
Hose
โอ้สวยอันนี้เฮ้ยเอ๊ะแต่ว่าเชือกก็น่าเก็บนะไอบอกไว้ก่อนเลย
เดี๋ยวเหมือนตอนนั้นอีกที่นี่ไปหาเชือกแล้วหาไม่ได้อะ
มันคือซากใช่ไหมเนี่ยเพราะว่าเราเจอ
อะไร
brick เฉยเลย
ใช่ใช่มันเป็นซากอันนี้แหละ
ใช่
ซากของอะไรวะ
อันนี้อะไรเนี่ย hanging sign ไม่เอาเฮ้ย
มันคือซากโบราณสถานเก่าเว้ยลุง
พี่ไอ้ผมเจอเนี่ย
ฮะมอสปิกเหรอ
อ๋อ Smithing Template Hose
โอเค
มันเอาไปตีลวดลายชุดเกราะเหมือนที่นี่ใส่อย่างเงี้ยแต่ว่าคนละลายนะ
ตืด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  แนะนำไปฟัง
ฟังแล้วฟังแล้ว
ทำไมแผ่นเพลงมันถึงมาอยู่ในแถวนี้
ว่าง่ายๆมันก็คือนั่นแหละซากโบราณสถานไง แล้วโบราณสถานบางทีมันก็มีคนแบบใส่แผ่นทำเพลงด้วยไง
เอาก็เราอยากรู้เนี่ยว่าตรงนี้มันเป็นอะไรมันเป็นบ้านเหรอ
เขาก็พอร์ต
น่าจะเป็นที่อยู่ของคนยุคเก่า
อุ้ยแผ่นใช่ปะวะ
ใช่ไหมไหน
ใช่ไหมแผ่น relic ใช่ไหม
ใช่แผ่นเดลิกถูกต้อง
มันคือซากอะไรวะคุณตอนนี้ยังสงสัยอยู่เนี่ย
ก็อารยธรรมโบราณไง
ไม่น่าโบราณถ้าเกิดมีหอคอยมีโต๊ะทำนี่ไม่น่าจะ ห่างจากเรามากหรอก
โบราณของโลก Minecraft กับโบราณโลกชีวิตจริงมันต่างกันนะเว้ย
รู้แต่แบบรู้สึกเหมือนมันยังไม่ค่อยนานเท่าไหร่เลยไอ้ตรงนี้
ถ้าลุงคิดว่ามันไม่นานเท่าไหร่ใช่ไหมแล้วลุงอธิบายหน่อยว่าทำไมมันถึงมาอยู่ใต้ดินแบบนี้ได้
น่าจะหมดแล้วนะ
ไม่นี่ไง ได้ไห
โอเคเฮ้ยตรงนี้มีอย่างนี้ด้วยนะเดี๋ยวละ
น่าจะหมดแล้วป่ะออม หมดแล้วแหละหมดแล้วแหละคิดว่าหมดแล้วมั้ง
น่าจะหมดแล้วล่ะ มาเยอะก็เงี้ยมันก็เลยหมดไวอยู่
เขาเรียกว่ามาช่วยกันผลาญ ป่ะหมดแล้วแหละ
กูอยากเห็น
ป่ะเรานั่งเรือได้กลับกันดีกว่า
ปักป้ายไว้ไหมว่าแบบมาลื้อแล้วนะอย่างเงี้ย
ไม่มีใครมีป้ายเลยดิ
ผมมีแค่ spruce hanging sign อ่ะ
ก็ปักดิ อ่ะมึงอ่ะ
ก็ปักไว้เลยปักไว้เลยก็ได้
ปักไว้เลย
แปะ marker ได้ไหมดูแทงที่ทรายเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ามันได้ไหม
ปัดหมดแล้วแล้วอะไรอ่ะ
เอาสัญลักษณ์เป็นอะไรดีสัญลักษณ์ให้มันสุ่มไปกันเลยก็ได้เพราะว่าถ้าเราแก้ป้ายมันก็เปลี่ยนสัญลักษณ์ได้
เลฟแฟก
เออโอเค
แล้วเราก็จะนั่งเรือใครเป็นคนถือเรือไว้ก่อนหน้านี้ครับ
โอ้แล้ว เกาะลอยฟ้าอย่างสวยเลยตรงนั้นน่ะ
ไอเกาะนั่นแหละที่นี่เป็นคนถ่ายรูปไปดูอ่ะจะได้ปะ
ก่อนไหนพี่
พาไปเรามองไม่เห็น
มาเดี๋ยวพาไปดู
เดี๋ยวพาไปใกล้ๆเองเดี๋ยวก็ไปใกล้ๆ
มาเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูเนี่ยเกาะลอยฟ้าที่ผมพายเรือมาสำรวจแล้วมาเจอ จนผมขนานนามมันว่ามันคือสกายบ็อกในโลก Happy Sur ซีซั่น5
โอ้
ว้า
นะท่านผู้ชมเห็นข้างบนได้ปะ
ว
มันมีแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ก็คือมัน generate ขึ้นมาอยู่กลางน้ำอย่างนี้แหละลุงเคขึ้นมาดิเดี๋ยวพาเข้าไปใกล้กว่านี้ก่อน เนี่ยแล้วประเด็นคือมันไม่มีหน้าผาอะไรใกล้ๆด้วยนะแต่มันลอยฟ้าอยู่อย่างนั้นเลย
โอ้
เอาสงครามเรืออะไรยิงกันเองแล้วเอาเข้าไป
เคแต่ยอมมันเหรอ
กูมึงก็ขับนิ่งๆดิไอ้สัส
อุ้ย
ยิงได้ไงไม่ต้องจุกเลยอ่ะ
เอ้ยโดน
ไม่โดนอ่ะกลับเลยไอ้แค่ปะ
นี่ นี่
กูเก็บธนูแล้วเอ้ยมึงหยุดยิงดิ เป็นเป็ดหมดแล้ว
มันปัดระหว่างอยู่บนเรือเนี่ยไปไหนกูอยากรู้จริงๆเลยปัดไม่ได้
อ้าวนั่นไงไอ้เหี้ยแพ้เมเลวะไอ้โกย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 มันเอา
กูเมเลแม่งเลย <laughs> ไปแล้วเราก็ถึงหมู่บ้านของเรากันนั่นเองนะครับ โอเคและในวันนี้นะเราก็จะทำการไปหา Stronghold กันนั่นเองนะแต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปกันท่านผู้ชมเห็นในมือผมไหมฮะ ใช่ฮะมันคือสิ่งที่ได้มาจากการตี Wither ใต้ดินกันในวันนั้นนั่นเองซึ่งเราจะมาแปะกันตรงนี้นะ
โดดลงไปแทน
อะไรอ่ะ ตาม beacon กลับบ้าน
อ่ะทุบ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 แล้ววางใหม่ให้ขวาด้วยอ่ะ
วิศวะดูประทีป อย่าลืมว่ามันกลับบ้านนะยังไงไม่ว่ายังไงก็ตาม
เฮ้ยไม่อยู่บ้านกูเนี่ยไม่ต้องกลับไป <laughs> อยู่บ้านกูเนี่ย
โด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 
จะไปมันกลับบ้านทำไมโธ่
ไอจะบอกเอา buff อะไรใส่ beacon บ้านไอล่ะ
หรือว่า
เอฟเฟกต์อะไรเหรอมีแร่ปะ
ไม่มี
ไม่ได้พกมา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้วิ่งไปหยิบแร่ในบ้าน
ฟาร์มเหล็กเนี่ยฮัลโหลรออะไรล่ะ
ฟาร์มเหล็กเนี่ยใช่
วิ่งไประดับ2 มาเลยจะได้แบบ
เราจะเอา buff วิ่งไป2เหรอ
วิ่งไประดับ2 มาเลยจะได้เข้าออกง่ายๆหน่อย
วิ่งไวก็ได้นะ
มาเราพร้อมมานะเดี๋ยวพวกเรา กี่คนเนี่ยพวกเรา5 คน
เราเองแซมมาไหน
เปิดตรงกลางเลย
เราจะเริ่มปาไปเลยนะ ไปไหนอะ
ขวา
นี่มันนี่
ไปทางนี้นะโยนเอ้าเอ้ยไม่มันต้องทำไงนะ
แล้วกดโยนพอดี ไม่ใช่โยนอย่างนี้สิ
อ๋อ
โอ้โห
ไม่ใช่โยนกดวายสิ
ก็
อย่าโยนบ่อยอย่าโยนบ่อยมีโอกาส 20% ที่มันจะแตก
เออมีใครเอาเรือมาไหมเผื่อมัน
ไม่มี
เอาแพมาอยู่เอาแพมาอยู่
นี่ไม่ได้มาเลยเฮ้ยนี่ไงแวะนี่ lily pad ก็ได้ปะแวะ lily pad เอาเรือ
มีเรือลำหนึ่งอยู่นะอยู่ตรง portal อ่ะแต่ว่า Charge Creeper นั่งไปแล้วอ่ะ
ไม่เอาเรือลำนั้นครับผมไม่อยากได้ทุ่นระเบิดพ่วงหลังไปด้วยครับ เอ้ยนี่ไงมีเรือไม่ได้มีไม้แต่มันมีเรือเลยไปเราได้เรือ2ลำละไป มายังนั่งกันนะ
ตีเปียเป็น
อะไรพี่
ปึ๊บปึ๊บหลังจากนั้นก็
ไปปลาเลยนะปลาเลยนะ
ไปเลย
อะไร
ปลาอะไรนี่ไง
เอ้าไม่ใช่
เอาไม่เอาฝ่าย
ปลาดิ
ฝั่งไหมอ่ะ
ไปวิ่งไปถึงไหนถึงเราจะเริ่มปลาได้
Busy on top
ตรงไปทางนู้นต่อมา เดิม
Busy on top
ไอ้เหี้ย
นี่ไงเฮ้ยสิ่งนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางปอน
ไม่โดน
ฮะ
สิ่งนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
นี่มัน พิงแพนเตอร์
เสร็จแล้ว
ไปแล้ว พิงแพนเตอร์เต็มเลยไอ้
ไม่เอาดิ เฮ้ยมีนกแก้วด้วยอยากได้นกแก้วสีแดงอย่างนั้นมากเลย
ไอ้นกแก้วนกแก้ว
นกแก้ว อาก
ไอ้เพชรตกเยอะเลย
โอ้ย เฮ้ยอาควาข้างล่างก็สวยเลยอะดูดิ
ว้าวเออสวยมาก
เดี๋ยวเราไปทีนึงนะ ไป เฮ้ยไปไหนวะ
ก็เลยนะ
เอากลับหลัง
กลับโอเค
เอาแสดงว่าอยู่ข้างหลังเราอะดิ
แล้วอยู่แถว jungle นี่แหละ
ได้
โอ้
อีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวลองโยนตรงนี้ด้วยนะ ปึ๊บ ไปตรงนั้นเหรอ
อ๋อมันออกไปนู่น
แสดงว่าอยู่แถวนี้
อยู่แถวนี้แหละใต้พื้นแถวนี้แหละ
โอเค
ขว้างอันนี้ขว้างเลยนะเฮ้ยมันลงล่างมันลงล่างมันลงล่างมาแล้ว
ใช่มันอยู่ข้างล่างแล้วล่ะ
ไม่
ขวาขวาทำที่เราลงมาเมื่อกี้
ทำที่เราลงมาเมื่อกี้ใช่ไหมไป
เอ้ยไม่ได้เอาท็อตมาด้วยใครมีท็อตนำเลย
ไปเลย เฮ้ยทางนี้ได้ไหมเนี่ย
ได้
ตอนนี้จะลงนิวิฐานด้วย ระวังโดนแล้วลองโดนไอตัวหินนี่นะ
หินยอกหินง้อย
อันนี้เอาไปทิศซ้ายต่อ
โยก
ฮะ
เออว่ะขโมย dripstone อีกเออ
มันอยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่ประมาณทิศนู้นเท่าที่จำได้ น่าจะตามถ้ำได้อยู่
ขุดสิ
ร้อนทำได้อยู่มั้ง
เอาแล้ว
เรือความ
เท่าที่จำได้คือมันอยู่ลึกอยู่นะ
สีเดียวกัน
พี่ปาสักทีได้ไหมพี่ผมไม่แน่ใจว่าทางนี้หรือเปล่า
มันก็ใช่แต่ก็เก็บยากอยู่นะ
เออแต่มันจะเก็บยากนะ
อ้าว นั่นไง
มันไปไหนอะย้อนกลับเหรอ
นั่นไงไปไหนแล้วเนี่ยเราต้องไปทางทิศใต้หน่อยนึง
อ๋อโอเคไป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 
เนี่ยมันหันไปด้านเนี้ย
ไปนู่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเจอแล้วเหมือนเจอแล้ว จากในแมปนะ ใช่ใช่เจอแล้วเจอแล้ว
ใช่ไงเจอแล้วในแมป
ข้างหน้าเราเป็นห้องเข้าไปประตูวาร์ป
นี่ไงเจอแล้ว
ได้ยินเสียงมา เฮ้ยแล้วมันไปขุดไอ้ห้องนี้พอดีเฮ้ยเฮ้ย หากล้องหากล้อง นี่ว่านี่จะหลงทางก็บนเนี้ยแหละ ตู้มไม่ต้องตู้มมันขอ
ที่แม่งไอ้ตรงนี้
มาหน่อยครับจะไปครับพุ thank you
มันต้องมีกล่องนะควรมีกล่องอย่างเช่นในอย่างเช่นในห้องสมุดเนี่ย
เจอนี่แล้วไออาร์มาทิม
สวย
เยี่ยม
เออเฮ้ยลายนั่นแหละที่อยากได้
ลายเกาะเราครบละลายเกาะเราครบละไป
ครบละครบละ แล้วห้องนี้มันไม่มีบันไดขึ้นดีๆหรือไงวะเนี่ย มันต้องปีนต่อตัวไปเหรอ อ๋อเดี๋ยวบอกนะคือมากันแล้วเนี่ยน่าจะใช่แหละห้องเนี้ย อ๋อบันไดก็อยู่นี่ว่ะทำไมเรามองไม่เห็นตาถั่วเว้ย ขอกินอาหารก่อน
แป๊บนึง
ใครมันทิ้งแร่อะ โอ้
แร่อะไรวะ
เลสโตน
ฉันวางชั้นบนค่อยขุดแล้วกัน
มานี่มานี่ไอไปไหนแล้ววะ
กำลังวิ่งมากลับไป
เอาไปเลยก็ได้เอาไปเลยก็ได้เออไปเอาก็ได้
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
แล้วดูประตูมันเจ็บ
อ๋อเนี่ยนะ เฮ้ยสมุดในชั้นดีเหมือนกันนะที่เนี่ย สมุดเนี่ยอยากเก็บมามากเลย
ตรงห้องประตู
เก็บมาหมดเก็บมาหมดเลย
อืม
ไปไหนกันแล้วอ่ะ
อยู่ห้องประตูอยู่
ห้องประตูอยู่ไหนวะ ใช่ทางนี้ปะวะ แล้วทำไม spawner มันจุ่มหมดอย่างนี้เนี่ย
กูว่าอันนี้ใช่
อันเนี้ยใช่
นะ เฮ้ย
เออ
นี่ไง
ใช่ไหมล่ะ
เอ้าไปไหนแล้ว
มันมุดดิน นี่ไงนี่ไงข้างหลังข้างหลังมันตีหลังไออยู่
เฮ้ยมันมาอีกมันเรียกพวกเหรอ
ถ้าเราตีมันไม่ตายในฮิตเดียวคือมันเรียกพวก
อย่าเผลอมือลั่นตีนกแก้วก็พอ
Sweeping Edge อาจจะก็ได้
ไอ้นี่มันทุบไม่ได้ใช่ไหมพี่
ไอ้นี่มันทุบได้ที่ไหนทุบไม่ได้
ประตูทุบไม่ได้แต่มีสิ่งสิ่งหนึ่งที่สามารถทำลายประตูดีเอ็นได้
คืออะไรพี่
เห็ด
ใช่เห็ดแดง
มันแข็งแกร่งมากพอที่ทุบประตูนี้ได้ เอ้า นกแก้วใครโดน damage เมื่อกี้
เอ้า
เรียบร้อย
มันอยู่บนไหล่ควาแล้วควาทุบไปโดนมัน
บ๊ายบายเดี๋ยวไปหาตัวใหม่ก็ได้
ว่านะก่อนอื่นเลยคุณโอซิเดียนเราทำประตู Nether ก่อนดีกว่า
เดี๋ยวช่วย
ทำตรงไหนดีตรงนี้เลยไหมโอเคผมว่าเราทำตรงสุด hallway นี้ก็ได้นะโอเค
เนี่ยนะเนี่ยนะเนี่ยนะ
ตรงนี้ไปเลย
มาตรงนั้นเลยเหรอ
นั่นแหละ ก็ตรงนี้ก็ได้จริงๆตรงนี้ก็ได้
จุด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 
ไป
เข้าไปดูดิ
แล้ว
ไหนกล้าตาย
ถ้าเกิดกลางลาวาจะเครียดเลยนะโอ้โหใช่
ค้าง
กดย่อทันที
เฮ้ยไอโฮไอโฮไอโฮเข้าด่วน
กลับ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 ไอโฮ โอ้โหมึงจะพังประตูแล้วเอา iron bar ไปวางครอบไปหน่อยก็ได้มั้งรู้สึกนี่มีบล็อกน่าจะพออยู่มั้ง
แพลตฟอร์มต้องแข็งแกร่งนะงั้นเราจะเอา cobble นี่ไป
ของหายอ๋ออยู่นี่
โอ้ยอ้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีไฟแช็กอยู่มีไฟแช็กอยู่
กูไม่เข้ากูคนหนึ่งแล้วกูไม่เข้าไปละ
นี่แหละไอ้โอ้มันน่าเกลียดนี่แหละ จิ้มลูกชิ้นเสียบลูกชิ้นเลยนั่นแหละเสียบลูกชิ้นไป
เสียบลูกชิ้นเราต้องต่อไปถึงฝั่งนู้นเลยปะ
ใช่ คงงั้นนะ
เอาให้พ้นลาวาก่อนนะ
อย่างน้อยขอให้พ้นลาวาก่อน
บล็อกหมด
เกลียดแล้วเราต้องเข้าอันไหนวะ
ไม่ใช่นี่ของพอท่อพวกเรามันมีโดมกระจกคุมมาแล้ว
อ๋อใช่ใช่คนละประตูกันคนละประตูกันเพราะว่าประตู
แล้วนั่นประตูของใครอ่ะ
จำได้ว่า ไม่รู้เหมือนกันมัน generate ใหม่ขึ้นมาตรงกลาง fortress อีกอันหนึ่งอ่ะ
เข้าไปดูไหมพี่
เดี๋ยวนี้โดดเข้าไปดูก็ได้ปะ
ประตูบังก็
ประตูบ้านใต้ดินใครวะ
ของใครอะบ้านใต้ดินใคร วัดของใครเขาอะ
อ๋อนี่ซาวสเกล
อ๋อป้ายุ้ยป้ายุ้ย ไปแล้วจากนั้นเราก็แค่ว่าต่อทางนั้นมาใช่ไหมเนี่ยอ๋อมันอยู่นู่นแล้วทำไมเราไม่ต่อตรงมาแล้วมันต่อสไลด์ลงมานี่เลย
ต่อตรงก็ได้นะถ้าบล็อกพออ่ะ
เนี่ยก็เราก็ต่อแต่เนี้ยต่อแต่นี้ค่อยสไลด์ไปนู่นเลย
ก่อนอื่นเลยไอ
อ๋อเดี๋ยวไปก๊อปปี้ไปวิ่งกลับไปบ้านวิ่งกลับไปบ้านไปก๊อปปี้กันไม่ใช่บล็อกอะไรก๊อปปี้อ่ะอย่าบอกนะ
End stone
Oh my god ก๊อปไม่ได้เลยตอนนี้
ไอใช้หนึ่งนี่ใช้หนึ่งเหลือหนึ่งอัน
เหลือหนึ่งอันใช่ไหม
เหลือหนึ่งอันไว้ต้นฉบับก่อน
โอเคแล้วหนึ่งอันใครจะเก็บไว้
เดี๋ยวนี้เก็บไว้ตรงกองกลางให้
โอเคโอเคโอเค ตอนนี้หมู่บ้านเรามันดูแบบเจริญจนมันดูชื่นตาชื่นใจ ทุกอย่างมันดูเจริญไปหมดเลย ยกเว้นเหล็กในคลังเรา อ๋อ
ถามว่ามีคนทำฟาร์มสเกลแล้ว
นี่ อย่างเท่ทีนี้ลายครบชุด
เราทำมาแล้ว
มาสำหรับการสำรวจในวันนี้ก็น่าจบเพียงเท่านี้แหละนะ โอเค แล้วตอนนี้พวกเรา 4 คนนะ อีกคนหนึ่งอยู่ในน้ำนะมี3คนอยู่บนเรือ จะไปบุก Ocean Monument กันนั่นเอง ซึ่งเป็นการบุก Ocean Monument ก่อนหน้าที่เราจะไปตีมังกรกัน แล้วตอนนี้เรามีเจ้าภาพนะ ก็คือหนุนคนนะครับที่นั่งเรืออยู่ลำนู้น บอลนั่นเองเกมเมอร์คาโนะ
เดี๋ยวขาอ่อนเว้ย
คือจริงๆเขาจะตั้งชื่อว่าขาอ่อนนะแต่เขาพิมพ์ผิดสลับตัวกัน มาตอนนี้ผมก็ทำการปิดแผนที่ไปนะมันจะได้ไม่เกะกะบังหน้าจอ จะได้รอบนี้ลุงเคไม่มาด้วยอ่ะ ซากเรือตรงนี้มีคนรูทไปแล้วล่าสุดที่ผ่านมาอยู่
อยู่แล้วล่ะ
ไปเลยเจ้าภาพน้ำเจ้าภาพน้ำ
หมู่บ้านปลูกแตงโมทั้งนั้นเลยของหมู่บ้านเนี่ย
ไม่มีแมว
เหมือนมีนะรอบก่อนมามี
ไม่แต่ไม่ใช่ British Shorthair ไม่มี British Shorthair เลยขาดแค่ตัวเดียวเหมือนกันเนี่ยก็คือ British Shorthair เนี่ย
ตอนนี้นี่ขาดเจลลี่
ถึงแล้วจะถึงแล้ว อีกจุดนึงก็ห่างจากที่นี่ประมาณกี่เมตร200 เมตร
โคตรสุกเลย
ใส่ไว้ในเรือของบอลเนี่ยคนละ3 ขวด ห้ามรู้จองแล้วไปเดี๋ยวเราให้เจ้าภาพเปิด
ไอ้
ฮะ
เจอเจอรี่
เฮ้ยจริงดิ อ๋อเดี๋ยวพายเรือวนกลับไปจับเจอรี่แป๊บ
spawner แมงมุมแหล่งที่สองรอ
นี่แหละนะเราจะได้ปลาอะไรอ๋อรอคอตนะ
ลุยก่อน
ปลา12 ตัวคิดว่าได้แล้วแหละปลาเราจะขึ้นไปข้างบนใช้ map scan หาสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าแมวเจอรี่ มันชื่อเจอรี่ป่ะหรือว่าอะไร
เจลลี่เจลลี่
เจลลี่นะ
เจอรี่
เจอเจลลี่แล้วเจลลี่เจลลี่มานี่มาเจลลี่
เจลลี่
เรียบร้อยฮู้ฮู้
โอ้โอเค
เจ้าแมวน้อยออกไปไหนแล้ว เอ้าแมวมันไม่วับตามแมวมานี่แมว
Hello, how are you? I am under the water.
เฮ้ยเฮ้ยแมวมึงจมน้ำขึ้นมาดิ ฝากแมวไว้นี่ก่อนนะเดี๋ยวมารับกลับไปบ้าน ขวดยาบนเรือนี่หยิบกลับไปได้ยังอ่ะ
ดี แป๊บหนึ่งตอนนี้ยาคนกินไปคนละกี่ขวดแล้วเนี่ย
นี่มีอยู่6 ขวดให้เก็บไปในนี้ก่อนไหมส่วนหนึ่งโอเคเราจะลงไปข้างล่างนี่กันนะ
เอาละไป
กินยา ซัดยา
ไม่กินตรงใกล้ๆก็ได้
เริ่ม ทางเข้ามาอยู่ไหนอ่ะ
สวยแจกอยู่ดี ทางเข้าอยู่ฝากหนึ่ง
มันยีบีมมันจะบีมปิ้ว
จะเข้าทำไมในเมื่ อเราก็สามารถเข้าทางลัดได้
ปุ้งเรียบร้อยแล้วทำไมนี่ไม่เห็นโดนอ๋อโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วไม่น่าทักเลย
อ้าวมันอยู่นี่เหรอ
นี่ไง
มีห้องแรกต่อไปก็กลับขึ้นไปข้างบนอีกกลับขึ้นไปข้างบนอีกเป็นเรือปีกขวาวะอันนี้ปีกขวาเออ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยบึ้มไปเรียบร้อย
อ๋อเฮ้ยดอกฟองน้ำมันมีตรงไหนอีกอะ
ซึ่งสำหรับการที่มานี่อีกปีกหนึ่งแล้วนี่ได้ลายกรอบมาด้วย
โอเคโอเค อยู่นี่ป่ะอยู่นี่ป่ะ
แล้วปีกสุดท้าย
โอ้ยบะเลงนี่อยู่
ตุ้ม
เจ็บอยู่ที่เที่ยนั่นแหละ ไม่
มาก
อ่ะฆ่ามัน
เว้ย
อ๋อนี่ไงได้ด้วยทานอัลเมอร์ทริมแล้วออมอยู่ไหนนะออมอยู่นี่นะ
ไม่ต้องขุดหรอกไม่ต้องขุดหรอกโอกาส
ตอนนี้เปลี่ยน
drop 100% เอามาเลย ตู้มแต่มันแข็งอยู่
เข้ากู
ว่าแล้วผมลืมอะไรผมลืมใส่ shader โอ้โห
สแกนพบห้องฟองน้ำแล้วคือตรงนี้
ก็ว่าอยู่แปลกๆอ๋อ ตุ้ม
ตู้ม
ขุดช้ามากเลยนะ
เยี่ยมมาก
คุณมา
ไม่เอ่ยละ
เอ้า หมดแล้วนี่หว่า เราจะไปบุกอีกที่หนึ่งเลยไหมน่าจะหมดแล้วที่นี่
ก็หมดแล้วล่ะ
ใช่ เดี๋ยวพาไป
ยังไงต่อมันอยู่ใกล้ๆนี่ไม่ใช่เหรอบอล อ๋อที่แห่งนี้ เอาเลยเหรอลุยเลยเหรอโอ้
เชียโดนแล้วไอ้เจี๊ย
จะโดนตั้งแต่นี่เลยเหรอ
โอเคโดนแล้วคือไปเลย
ไม่ได้ใช้ไทเดนเลยอ่ะ
นี่อ๋อตรงนี้แล้วตรงนี้แล้วพี่
ไม่เป็นไรลงล่างก็ได้
ระเบิด
เอาเทคนิคไปใช้กันได้ มัน มีคนเขาใช้กันเยอะมากเลย
ทำไมอ้อยมันโอพีอย่างอยู่เลย
ตกน้ำอยู่ตรงนั้น
ปลูกในน้ำเนี่ย
แกนเพิ่ม
เออ อ่า
โอเค confirm หมด
confirm นะหมดแล้วเรียบร้อยถือว่าตอนนี้ mission เรา complete เรียบร้อย โอเคสำหรับพวกเราสี่สหายตอนนี้ก็น่าจะหมดภารกิจกันแล้วนะก็สำหรับคลิปใน part นี้ก็ขอจบลงเพียงนี้แล้วกันนะครับผมไว้ติดตามรับชมใหม่ได้ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่า
See ya.
บ๊ายบาย